วัดภาวนาปาล์มบีชได้จัดงานบุญวันคุ้มครองโลก ภายในงานเริ่มด้วยพิธีมุทิตาบูชาธรรมพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบ ปี โดยมีผู้แทนสาธุชนได้แก่กัลยาณมิตรปราณีโควิน เป็นผู้แทนอัญเชิญพานธูปเทียนแพสักการะกัลยาณมิตรพัชรากาสินพิลา และกัลยาณมิตรบังออนศรีวงชัย เป็นผู้แทนถวายพานดอกไม้ พระประหลัดชาติชายชาคโรได้นำประกอบพิธีบูชาธรรม เปิดกรวยสักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และรับชมสื่อพิเศษ คุณยายผู้สร้างต้นแบบ ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายปัจจัยหล่อรูปเหมือนคุณยายอาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรนันยมาศแฮช และกัลยาณมิตรสายใจสุริยชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีถวายปัจจัยร่วมบุญไทยธรรม สามหมื่น วัด มีกัลยาณมิตรจิรสาชุนหสุนทร และกัลยาณมิตรอัครพัทรานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี เนื่องในงานวันบุญคุ้มครองโลก และได้ถวายปัจจัยงานบุญวันคุ้มครองโลก ก่อนที่จะประกอบพิธีหล่อรูปเหมือนคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงพิธีกรรมตลอดทั้งวันสร้างความปลื้มปิติให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง